มูลป่ะฮะเป็นมูลอะไรไหมครับ
ไม่ครับน้ำหมักปลา
น้ำหมักปลา
ที่เอามาจากตลาดเมื่อวาน
ครับ
ครับจะเอามาเป็นปลา แล้วก็ เอามาหมักกับตัวนี้ครับ ใส่กากน้ำตาลด้วย
ใส่กากน้ำตาลแล้วก็ใช้สารตัวนี้
ครับ
ผสมเข้าไป
อันนี้60 ลิตรครับผม
น่ากินมากเลยอ่ะ
วิธีใช้ผม หมักเสร็จแล้วแบบนี้ครับคือว่าเอาไปผสมน้ำแล้วก็ราดบริเวณโคนต้นไม้
อ๋อราดโคน
ที่ใช้ทั้งหมดครับผม
ครับอันนี้ได้มาจากไหนนะครับ
ได้จากตลาด
ได้จากตลาด
เกษตรเมื่อวาน
เศษอาหารที่เหลือจากตลาดที่เขาทิ้งแล้ว
ครับ
เอากลับมาขนมาใช้ได้หมดเลยนะครับมีหัวปลาหัวกุ้ง
ใช่
เศษผักที่มันแบบว่าหยิบหลุดออกไปอะไรคือโกยกลับมา
ครับผม
เอามาใส่ตัวนี้แล้วก็ใส่สารเร่งตัวนี้เป็นสาร
ใส่สารเร่งแล้วก็กากน้ำตาล
กากน้ำตาลเพิ่มได้มาเป็นปุ๋ยน้ำหมัก
ใช่ครับ
วนมาใช้อีกอ้าวสุดยอด โคตรเท่อะ